โปรตีนเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกของแทบจะทุกเรื่อง ในร่างกาย
ใช่ครับ
ถ้าบันไดขั้นที่หนึ่งมันผิดพลาดโรคอื่นๆอะไรก็ร่างกายมันก็จะรวน
Wellness เนี่ยเราใช้ตรวจ functional health check ก็คือไม่ใช่เป็น pattern เหมือนกับที่เราตรวจสุขภาพตามที่เราไปเห็นตามประกาศ
จริงๆผมอยากจะช่วยเนี่ยให้ท่านผอช่วยผลักดันให้พวกการตรวจพวกนี้อยู่ในประกันสังคมด้วย
คนที่อายุมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียเนี่ยจะเกิด Alzeimer แล้วก็ เอ ไอ ก็ปิดแปลผลเลยเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถที่จะบอกถึงการพยากรณ์โรคหรือความเสี่ยง หรือบางคนเป็นแล้วไม่เคยรู้เลย
Gen ผมน่าจะเป็น gen สุดท้าย Gen Y ที่แบบไปชนแก้วเจอกันในผับในบาร์ผมดูแล้วถ้าไม่มีใครมานั่งกล้าที่จะออกมาเปลี่ยนแปลงวิธีการเป็นป้องกันไม่ใช่มารักษาทีหลังเนี่ยผมว่าอีกหน่อยเป็นวิกฤตของประเทศเลยครับ
วันนี้คุณท็อปมาตรวจอะไรบ้างครับที่ผ่านแต่ละ station มาครับ
ครับก็ test แรกเลยครับสนุกมากเลยครับตรวจตาผมไม่คิดว่าจะมี test เยอะขนาดนี้มาวันนี้มีตรวจทั้งความดันของตาต้อกระจกต้อหินผมรู้เพิ่งรู้ถึงข้อแตกต่างระหว่างต้อหินกับต้อกระจกใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่งได้ความรู้เยอะมากจากคุณหมอ
ครับ สมบูรณ์
อ่าเมื่อกี้นี้ที่คุณคุณหมอสมบูรณ์บอกว่าเนี่ยอายุสามสิบห้าถึงสี่สิบเนี่ยสายตาสั้นคงจะจบจบแล้วหลังจากสี่สิบก็คือจะเป็นสายตายาวแล้วใช่ไหมครับต้อกระจกจะมาตอนโอ้โหแก่ก็จะเกิดต้อแบบต้อกระจกทุกคนที่ต้องเปลี่ยนเลนส์ที่มีเลนส์เทียมอ่าต้องใช้ชีวิตยังไงแล้วก็เซอร์ไพรส์มากปีนึงเนี่ยผมเจาะเลือดห้าสิบกว่าครั้งเพราะว่าทุกอาทิตย์เนี่ยก็
ยาว <laughs> ครับ
test นู่น test นี่สลับแขนซ้ายแขนขวาปรากฏว่าตั้งแต่ผมตรวจมาเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยมีมีห้าสิบสองสัปดาห์ใช่ไหมครับก็
ครับ
ก็เจาะทุกสัปดาห์ก็ห้าสิบกว่าครั้งเป็นการเจาะเลือดที่เจ็บน้อยที่สุดในชีวิตผมช็อกมากครับเป็นพี่ผู้ชายที่ผมไม่คิดว่า
ที่นี่เหรอครับ
จะจะมือเบาที่นี่เมื่อกี้นี้
<laughs> ขอขอบคุณครับ
คือเจาะเลือดแบบเหมือนไม่เจาะอะครับผมไม่รู้สึกตัวว่าเข็มมันเข้าไปในร่างกายแล้วแล้วก็ดึงเลือดออกมาหนึ่งหลอดแล้วไม่รู้สึกเลยครับพี่รู้สึกอีกทีหนึ่งคือ
<laughs> เออ เออ
ปิดพลาสเตอร์การเจาะเลือดที่เบาที่สุดในชีวิตเพื่อที่จะไปตรวจไอ้โปรตีน homeostasis
เด็ด โปรตีโอ Proteomic ครับครับ
อ่า proteomic ซึ่งผมก็แค่รู้จักว่ามันคือหนึ่งใน hallmarks of aging แต่ไม่รู้ว่ามันมีการตรวจ
ครับ
ว่าโปรตีนมัน misfold ได้แต่ต้องรอถึงเห็นพี่เขาบอกรอถึงสี่สิบห้าวัน
สี่สิบห้าวันเพราะเขาต้องไปแยกแล้วก็ไปปั่นแล้วก็ไปเข้าเครื่องสแกนนะครับ
อืมซึ่งผมก็คิดว่า
เพราะอย่าง
test นี้คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันตรวจได้แล้ว
ครับเพราะเมื่อ เอ่อตุลาปีที่แล้วเองครับ
ครับ
เพิ่งจะค้นพบทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าชนิดของโปรตีนในมนุษย์เราเหมือนกับเมื่อ
อืม
สามสี่สิบ ปีก่อนฮะที่เพิ่งเจอ genomic ของคน
ครับ
สมัยก่อนตรวจยีนของคนนี่เสียเป็นแสนแสนบาท
อ่า
นะครับ เดี๋ยวนี้มันตรวจได้เร็วขึ้นมาก
อย่างจีโนมก็เพิ่งในไทยก็มีไม่นานไม่กี่ปีมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ราคามันก็ถูกลงเรื่อยเพราะว่าพวกพวกนี้ถ้าเกิดคนตรวจเยอะๆ
ครับ
มันก็เกิด economy of scale ก็จะราคาลดลง
สเกลครับ อืมแต่นี่ก็เป็นที่แรกๆที่นอกจากจีโนมแล้วมีตรวจ proteomic
Proteomic ครับ
อืม
เพราะอย่างที่คุณท็อปตรวจเรื่องตานะครับ เพราะว่าอวัยวะเดียวที่เราสามารถมองเข้าไปได้เลยก็คือตา
ครับแต่อย่างตาเนี่ยรู้ผลทันที
ตาตาตาเราสาสามารถมองเข้าไปได้ได้เห็นเลยเพราะว่าในตามันมีจอประสาทตาจอตา
ครับ
จอตาความสว่างความมืดอะไรพวกต่างๆหรือการสะท้อนแสงต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะบ่งบอกถึงความเสี่ยงต่างๆได้
ครับ ครับ
และสองบนจอตานี่มันก็จะมีเส้นเลือดแดงเส้นเลือดขาวแล้วก็เส้นประสาทตาซึ่งเส้นประสาทตาก็พุ่งโดยตรงเข้าสู่สมองเลย
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราตรวจจอประสาทตาเนี่ย
ครับ
ด้วยการวัดหรือว่าการใช้เครื่องส่องเข้าไปแล้วถ่ายรูปแล้วก็ เอ ไอ ก็ปิดแปลผลเลยเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถที่จะบอกถึงการพยากรณ์โรคหรือความเสี่ยงนะครับหรือบางคนเป็นแล้วไม่เคยรู้เลย
ซึ่งผมก็เมื่อกี้ก็ถาม ChatGPT ต่อว่าจะทำยังไงให้ป้องกันนะ มันก็บอกว่าเนี่ยอย่าดูจอโทรศัพท์เยอะ เกินไปใช่ไหมครับอ่าให้กินวิตามินให้ครบวิตามินโอเมก้าสามอ่า
<laughs>
ดีสาม บีสิบสองอะไรพวกนี้ครับที่ทำให้
เพราะวิตามิน B เดี๋ยวนี้นะครับคือเราอย่าไปกิน B, B complex หรือ B อะไรนะครับคือ supplement ดีๆคือ B all
อ่าก็ที่เราเรียกว่า
นะครับ supplement เดียวกัน
B complex
B complex อาจจะยังไม่ครบแต่เราเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าเป็นไปอ่านพวก
อ๋อยังไม่ครบเหรอครับ
supplement เนี่ย
ครับ
วิตามิน B นี่เป็นโคเอนไซม์หรือเป็นตัวที่สำคัญมากพอๆกับวิตามิน D เพราะใน
อ๋อ
ในการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยมันต้องใช้วิตามิน B
ครับ
เยอะเลย บี หนึ่ง เป็นยังไง บี สอง เป็นยังไง
ครับ
นะครับพวกนี้มันมีผลต่อร่างกายทั้งสิ้นครับ
คำว่า complex นี่ไม่ได้แปลว่า be all ไม่ใช่ครับ
B complex อามาอาจจะมีแต่ละ B ไม่เพียงพอ
อ๋อ
แต่เขาผลิต B all มาเนี่ยคือ บี หนึ่ง ต้องแค่นี้นะ บี สอง ต้องแค่นี้บี
อ่า
สาม ต้องแค่นี้ บี หก ต้องแค่นี้
ซึ่งจะเป็นเม็ดแยกเลยที่เรียกว่า
ครับ
be all
เราเดี๋ยวนี้เราจะทำเป็นเม็ดเดียวกันเลยฮะ
เป็น compound
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าความรู้ในปัจจุบันนี่เราเราพบเรื่องพวกนี้เยอะฉะนั้นเรื่อง supplement มันมันยังไปไกลแต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือนี่ฮะสมูทตี้เป็นพรีไบโอติกมีมีมีวิตามินครบนะครับ
อืม อืม อันนี้มาจากที่สำคัญมันเป็น organic extraction ด้วยใช่ไหมมาจากผลไม้จริงๆอะโวคาโดกีวี
ใช่ครับ ใช่แล้วผักผักสดจริงๆครับ
ผักอืม
แล้วก็มีธัญพืชครับ
leafy green จริงน่าจะทำให้คนไทยเข้าถึงอันนี้ได้เยอะๆกันทุกคนจะได้วิตามินครบ
ถ้า ครับเพราะเพราะบางที่เนี่ยบอกว่าเป็นสมูทตี้แต่ว่าไปผสมน้ำผึ้งน้ำหวานซึ่งเพื่อเมื่อไหร่ผสมพวกนี้มันก็คือไม่ใช่เป็นพรีไบโอติกอะฮะมันกลายเป็นไปทำลาย
อืมกินน้ำตาลอีก <laughs> อืมให้อาหารด้วยอาหารจุลินทรีย์ไม่ดีอาหารมะเร็งกินน้ำตาลเข้าไป
จุลินทรีย์มากกว่านะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการการที่ตรวจตาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราอย่างที่บอกคุณท็อปอะครับว่าร่างกายเราเนี่ยสื่อสารกันด้วยสองอย่างคือเส้นเลือดกับเส้นประสาท
อืม
จากจากศีรษะจรดเท้าเลยครับปลายเท้าสุดก็มีเส้นประสาทไป
ครับ ครับ อืม
ปลายเท้าสุดก็มีเส้นเลือดไป
ครับ
เส้นเลือดเราเนี่ยถ้าทั่วร่างกายมันคลี่นะวนรอบโลกได้หกรอบ
โอ้โห
มันรวมๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นความสำคัญของเส้นประสาทเส้นเลือดนี่สำคัญมากในการสื่อสารเพราะฉะนั้นถ้าสื่อสารเพี้ยนปุ๊บร่างกายเราเพี้ยนหมดอย่างเส้นประสาทเราก็สื่อสารด้วยประจุใช่ไหมครับและสองก็คือเรื่องเกี่ยวกับสารสื่อประสาทแล้วก็ในเลือดเรานี่มีเยอะเลยฮะทั้งฮอร์โมนทั้งเกลือแร่ทั้งวิตามินทั้งโปรตีนนะที่อยู่ในร่างกาย
โอ้โห ครับ
อย่างที่บอกว่ามันดูจอประสาทตาสามารถที่บ่งได้หลายอย่างมากคนเราเนี่ยเราจะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส
ครับ
คนที่อายุมากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียเนี่ยจะเกิด Alzeimer
อืมทำไมครับ
เพราะว่าสามห้าอย่างนี้ต้องสื่อสารกัน ถ้าหูเราไม่ได้ยิน
ครับ
ถ้าเราไม่ใช้เครื่องช่วยฟัง เราก็จะเกิด Alzeimer
อ๋อจริงเหรอครับแล้วถ้าคนที่แบบหูดับข้างเดียวอะครับ
ใช่ครับ ก็ต้องทำเลยครับ ต้องทำถ้าอะไรแก้อะไรแก้อะไรแก้ได้ต้องแก้ครับตาก็เหมือนกันนะครับ
ก็ต้องใส่อีกแต่อีกข้างหนึ่งได้ยินนะ อืม
ถ้าเกิดว่าการรับการการที่เรามองไม่เห็น หรือจางหรือไม่สามารถแยกแยะได้นะครับ หรือสายตาไม่ดีก็ทำให้สมองเราเนี่ยมีปัญหา
อ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นการสัมผัสการอะไรการหายใจเข้าไปทุกอย่างเนี่ยมันเป็นผสมผสานทำให้เราเนี่ยเสื่อมสมองเสื่อมน้อยลง
โอเคครับ functioning
ถ้าทำให้ครบพอเราฟังไม่ได้ยินเราควรจะเฮ้ยไม่เป็นไรรอก่อนรอก่อน
อืม
แต่การรับรู้ของสมองมันเสียไปแล้ว
อ๋อ
ครับเพราะฉะนั้นการตรวจตาเนี่ยมันมีการพัฒนามามามากครับ
โอเค ครับโอ้เมื่อกี้ผมก็เซอร์ไพรส์มากครับว่าสามารถที่จะตรวจได้หลากหลายชนิดมากที่เกี่ยวกับตาแล้วก็มีวิธีการป้องกันหรือบางทีถ้ามันสายเกินไปก็มีวิธีการแก้ไขด้วยเทคโนโลยีนี่คือเรื่องตาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นห่วงน้อยที่สุดอันหนึ่งที่แทบจะมีวิธีการรักษาแทบจะหมดทุกความเป็นไปได้ของการป่วยของตาแต่เรื่องของโปรตีนเนี่ยผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าพอโปรตีนมัน dysfunction หรือ misfold เนี่ยมันจะทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายสะสมของโปรตีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราไปตรวจ body composition impedance ก็คือตรวจ body composition
ครับ
ร่างกายเรา ร่างกายเรามนุษย์เราเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ในร่างกายเราที่เป็นมนุษย์มาได้เนี่ย
ครับ
ห้าสิบกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นน้ำใช่ไหมครับ
อาส่วนใหญ่เป็นน้ำครับ
จะเป็นน้ำ
ครับ
รองลงมาก็คือโปรตีนครับ
อา
เพราะว่าโปรตีนเนี่ยคือประมาณครึ่งหนึ่งที่เหลือ น้ำเราออกนะน้ำมันไม่ได้เป็นทำให้เราเป็นรูปร่างใช่ไหมครับแต่
อืม ครับ ครับ
ที่ทำให้เป็นรูปร่างอ่ะคือโปรตีนแล้วโปรตีนมันก็มีทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อ
ครับ
ร่างกายเรามีโปรตีนในครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนจึงมีความสำคัญต่อร่างกายเรามาก มันถึงเป็นหนึ่งใน
อืม
hallmark of aging
แล้วถ้าโปรตีนมัน misfold นอกจากจะเกิดการอักเสบคือการเกิดการแก่ลงในร่างกายแก่ขึ้นก็ทำให้บอกว่าเป็น Alzeimer เป็น dementia ด้วย
ใช่ครับเพราะโปรตีนเนี่ยมันมันโปรตีนในร่างกายเราเนี่ยหนึ่งก็ไปสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเราก็เป็นผลิตฮอร์โมนเพราะฉะนั้นโปรตีนก็เกี่ยวกับฮอร์โมนแน่นอน
ครับ อา ครับ
เกี่ยวกับ aging แน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสมองเสื่อมเกี่ยวกับหัวใจและปอดคือทุกๆส่วนในร่างกายมีโปรตีนกับไขมัน
อา แสดงว่าพูดได้ไหมครับว่าโปรตีนเป็นเหมือนบันไดขั้นแรกของแทบจะทุกเรื่อง
ครับ
ในร่างกายถ้าบันไดขั้นที่หนึ่งมันผิดพลาดโรคอื่นๆอะไรก็ร่างกายมันก็จะรวน
ใช่ครับ ใช่ครับฉะนั้นความสำคัญของโปรตีนในปัจจุบันคนเรียนรู้มากขึ้นแล้วก็มีมีประโยชน์ในการศึกษามันในการพยากรณ์โรคได้แล้วก็ป้องกันโรคได้นะครับ
อืมที่เขาเรียกว่าอะไร PEPTIDE PEPTIDE นี่คือ
ใช่เพปไทด์ก็คือโปรตีน
โปรตีน
ถ้าถ้าเพปไทด์ก็คือ amino acid มากกว่าหนึ่งตัวมาเรียงกัน ถ้าถ้า
เอ่อ
amino acid ก็คือตัวเดียวซึ่งร่างกายเราก็มีประมาณยี่สิบ amino acid แต่ที่เป็น essential amino acid แค่เก้าตัว
แต่ถ้าเราตรวจว่ามันมีโปรตีนตัวไหนที่มัน deficient หรือขาดแคลนเราก็ฉีด PEPTIDE พวกนี้เข้าไปได้
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ที่เราตรวจโปรตีนเราไม่ได้บอกว่าขาดโปรตีนแต่เราจะไปดูว่าการทำงานของโปรตีนมันผิดเพี้ยนครับ
synthesis อ่า
เพราะว่าพวกนี้เราตรวจ deficiency ไม่เดี๋ยวนี้จะได้ยินคำว่า omic omic เยอะขึ้นนะครับในการตรวจของพวก
ครับครับ
illness อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าคำว่า omic คือ system ทั้งหมด genomic ก็คือจีโนมทั้งหมดของมนุษย์เราครับ
ดี เอ็น เอ
เป็นพันล้านยีนออกมาปุ๊บจีโนมสมมติว่าค้นพบจีโนมมันก็ต้องทำให้คนอายุยืนขึ้น
ครับ
ปรากฏว่าโอ้ จีนที่เรามีที่ตรวจเจอเยอะมากมายสารมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เอ๊ะพวกนั้นไม่ได้ทำงานนี่ไม่ได้ทำงานเรื่องเกี่ยวกับ โรคที่เกิดจากกรรมพันธุ์ สมัยก่อนเขาเรียกว่า idle gene หรือ waste gene หรือ ยีนขยะแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับไอ้ที่เหลือนั่นคือ epigenetic
อ๋อ
ตัวที่ควบคุมเหนือยีนมีมากกว่ายีน
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นเรื่อง multi-omic เนี่ย multi-omic เดี๋ยวนี้ครับ multi-omic คือทุกอย่างที่ลงท้ายด้วย omic ทั้งหลาย genomic epigenomic
อืม
transcriptogenomic แล้วก็ proteomic นะครับ
Proteomic อืม
ครับไอ้ proteomic นะเรามียีนนะครับยีนก็คือ ดี เอ็น เอ ยีนก็สร้าง อาร์ เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ ก็สร้างโปรตีนโปรตีนในร่างกายมากมายมหาศาลไม่ใช่สมองต้องใช้โปรตีนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก็เลยเจอว่าเมื่อยีนผิดเพี้ยนก็จะมี
อืม
อาร์ เอ็น เอ ผิดเพี้ยนก็จะสร้างโปรตีนผิดเพี้ยน
อืมแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมครับถ้าจีนไม่ผิดเพี้ยนแต่ไลฟ์สไตล์เพี้ยนมันทำให้โปรตีนออกมาเพี้ยน
ใช่ครับ
พวกอดหลับอดนอนความเครียด
เพราะเพราะเพราะไลฟ์สไตล์มันมีเหนือกว่ายีน
อ่ามันก็จะไปรวนไอ้ pathway ที่เมื่อกี้บอกดี
ใช่ครับ
เอ็น เอ มาเป็นอะไรอะ อาร์ เอ็น เอ
อาร์ เอ็น เอ
อาร์ เอ็น เอ แล้วค่อยมาเป็นโปรตีน
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เจอ เจ็ดพัน กว่าเนี่ยสามารถพยากรณ์โรคต่างๆได้นะครับก่อนที่จะเกิดโรคนะครับ
อืมแล้วถ้าสมมติผลออกมาว่าเฮ้ยมีโอกาสเป็นนู่นเป็นนี่ Alzeimer dementia เต็มหมดเลยเราต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับเพื่อที่จะคิดว่ามันจะมี impact ต่อโปรตีน dysfunction ให้มันกลับมาปกติเหมือนเดิมมันต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์
ครับเพราะ เพราะ genomic นี่เราเปลี่ยนไม่ได้
นานแค่ ครับ
epigenetic เปลี่ยนได้ใช่ไหมครับเปลี่ยนได้จาก
ครับ
lifestyle modification proteomic คือณปัจจุบันที่เราตรวจ epigenetic มันมันต้องใช่ครับ
เป็น snapshot
epigenetic มันใช้เวลา
ครับ
แต่ proteomic พอเราเจาะก็คือสถานะตอนนี้เลย
อืม
มันจะบ่งบอกเลยเร็วกว่าแล้วก็แม่นยำ
มันตัวทั้งหมดเจ็ดพันกว่าตัว
เป็น pattern ฮะเป็น pattern ของของโปรตีนทั้งหมดแล้วเขาก็มากรุ๊ปว่าแต่ละแต่ละ
ครับ
proteomic เนี่ยมันใช้ เอ ไอ ในการจับแล้วก็มีการสแกนแล้วก็ใช้ใช้เลือดของคนมหาศาลเนี่ยมามาทำแล้วว่าเรามีความเสี่ยงของอะไรบ้างความเสี่ยงของมะเร็งปอดความเสี่ยงของกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็เส้นหลอดเลือดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมากความเสี่ยงที่
อืม
หรือมีโอกาสที่จะเกิดเบาหวานเป็นโรคเป็นโน่นเป็นนี่ได้อีกซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันพยากรณ์สั้นกับยาวได้นะครับอย่างเช่นสมองเสื่อมเนี่ยเวลาเขาตรวจมาตรวจสองอย่างความเสี่ยงห้าปีกับความเสี่ยงยี่สิบปี
อืม ครับ
แต่ตัวอื่นที่เราตรวจเนี่ยความเสี่ยงประมาณสี่ปี ถ้าเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยคือณปัจจุบันนี้ถ้าเราเริ่มเลยเริ่มปรับไลฟ์สไตล์เรื่องการกินและการออกกำลังกาย
อ๋อ ครับ
มันก็จะสามารถเปลี่ยนโปรตีน pattern นี้ได้ครับ
อ๋อโอเค
ถึงแม้ยีนเราจะเสี่ยงแต่พวกนี้ถ้าเราคุมมันดีๆมันก็จะไม่เกิดโรค
แล้ว Proteomic นี่ treat test อันเนี้ยเพราะท่านผอแนะนำคนไทยเนี่ยที่จะมาตรวจเนี่ยควรจะอายุเท่าไหร่ที่จะเริ่มตรวจ
อะไรก็ตรวจได้เลยครับ
เท่าไหร่ก็มาตรวจ
ถ้าถ้าตรวจดีเดี๋ยวนี้นะครับก็คือ multi-omic เลยอย่างที่บอกฮะตรวจยีนใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีแล้วนะจะจะตรวจยีนจากเลือดก็ได้เดี๋ยวนี้มีทั้งตรวจยีนจากเลือด
อ่า กันไว้ก่อนทุกอย่าง ครับ
ตรวจยีนจากกระพุ้งแก้มได้ตรวจยีนจากการเอาน้ำลายไปตรวจเดี๋ยวนี้มีหลายแบบมากเลยที่จะตรวจยีนได้แล้วก็ไปตรวจ
ครับ อื ม ครับ
epigenetic สุดท้ายก็ proteomic ถ้าเราออกมาเป็น
ครับ
pattern ปุ๊บโอ้เราก็เห็นเป็น dashboard เลยโอเคเป็นอย่างนี้นะยีนเราเป็นอย่างนี้เราต้องอย่างนี้แล้วก็ทำให้เราปรับวางแผนไลฟ์สไตล์ของเราได้ในระยะสั้นและก็ระยะยาวแล้วก็มาตรวจใหม่เพราะพวกนี้เปลี่ยนแปลงได้
อืม อืมแต่แสดงแสดงว่าตรวจหลังจากสิบแปดก็คืออายุสิบแปดก็มาตรวจได้เลย
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ใครรักสุขภาพดีจะตรวจเมื่อไหร่ทำได้เมื่อนั้นนะครับหกสิบก็ตรวจได้
อ่า ครับครับแต่ยิ่งเร็วยิ่งดีถูกไหมครับ
ยี่สิบก็ตรวจได้ใช่ครับ
จะได้รู้ว่าต้องป้องกันยังไงก่อน
ใช่ครับ
ที่จะอ่าซึ่งทางจุฬารัตน์เก้าก็มีทุกอย่างที่เป็นเรียกว่า
ครับ
multi-omic มาที่นี่บอกว่าขอตรวจ multi-omic test
ยังไม่สามารถตรวจได้หมดมันขึ้นอยู่กับการที่ทำใช้การประมวลผลถ้าเมื่อไหร่มีข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือเราถึงจะมาตรวจอย่าง
ครับ
proteomic นี่มีความน่าเชื่อถือแล้ว genomic ก็มี
อ่า
epigenomic ก็มี
ซึ่งเดี๋ยวนี้เทรนด์คนรุ่นใหม่ก็หันมาดูแลสุขภาพกันเยอะมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ Gen Z Gen Alpha นี่กินน้ำตาลน้อยลงนะครับ
อือฮึ
ผมเห็นราคาน้ำตาลที่เป็น raw raw material อะลงทั่วโลกเลยครับ
อ่าฮะ
เริ่มมีความรู้กันว่าน้ำตาล
ใช่ครับ
ไม่ดี สูบบุหรี่แอลกอฮอล์ลดลงหมดเลยครับ
อืม
Gen ผมน่าจะเป็น Gen สุดท้าย Gen Y ที่แบบไปชนแก้วเจอกันในผับในบาร์ พอ Gen รุ่นน้องผมไปก็เรียก Gen Z กับ Alpha เนี่ยเดี๋ยวนี้ไปวิ่งตอนเช้า
ครับ
เสื้อขาวเสื้อดำใครโสดใครไม่โสด
อือฮึ อือฮึ
แบบเดทกันแบบมีสติ
อ๋อสีเสื้อสีบอกว่าโสดไม่โสด
ใช่เขามีสัญญาณของเขา community ตอนเช้า ไอเรานี่รุ่นเราเดทกันแบบไม่มีสติของเขานี่แบบมีสติแล้วก็เน้นสุขภาพเป็นหลักก็ผมคิดว่าดีมากเลยครับที่ทางจุฬารัตน์เก้าได้ capture trend ใหม่ๆ ให้สร้าง facility ดีๆ ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ไม่อย่างนั้น ผมดูแล้วถ้าไม่มีใครมานั่งกล้าที่จะออกมาเปลี่ยนแปลงวิธีการเป็นป้องกันไม่ใช่มารักษาทีหลังเนี่ยผมว่าอีกหน่อยเป็นวิกฤตของประเทศเลยครับวิกฤตแบบสุขภาพ
ครับ ถ้าเจนถ้าเจนซีเจนฟ้าก็ชนนี่ฮะไม่ใช่ชนแก้วครับ
อ่า ใช่ครับนี่
นะต้องชนอย่างเงี้ย
Cheers ครับนี่ชนเอ่อ
ครับ
longevity mix smoothie
เพราะถ้าเราไปกินมีไลฟ์สไตล์ที่เรื่องการกินนะครับ
ครับ
คือเดี๋ยวนี้การกินเนี่ยบางคนบอกว่า กินน้อยก็อ้วนคุณชอบกินยังไงฮะ เรื่องเกี่ยวกับการกินเนี่ยฮะเอออยากรู้ไลฟ์สไตล์เรื่องการกินตอนนี้เนี่ยเท่าที่ศึกษามาแล้วก็ไปเจอไปตรวจนู่นตรวจนี่มาเนี่ยครับ
โอ้ ตอนนี้ ครับครับ ตอนนี้คือเลือกเองไม่ได้เลยทีมงานเลือกให้อย่างเดียวเลย ป้องป้องกันสร้างสร้างสภาพแวดล้อมให้ไม่ไม่ปล่อยให้ตัวเองทำตามใจนะทีมงานก็จะเตรียมมาให้แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก Mediterranean
อือฮึ
diet นะครับก็ไม่ได้กินน้ำตาล
อือฮึ
อย่างไอเนี้ยครับ Hemoglobin เอ วัน ซี นี่แบบโอ้โหคือ lipid profile ที่ผมตรวจมาเนี่ยคือเรียกเรียกว่า super blue zone เลยครับตอนนี้ที่ผลออกมาแบบคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล แอล ดี แอล super blue zone เลยครับ ดีมากทุกอย่างอ่าการอักเสบในร่างกาย ซี อาร์ พี ไม่มีเลย แทบจะศูนย์เลยครับน้ำตาล sugar fasting อินซูลินดีหมดทุกอย่างแบบเป็นเพราะว่าผมว่าน่าจะติดแบบ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราที่จุลก้าพอเราก็
ของ
wellness เนี่ยเราใช้ตรวจ functional health check
ครับ
ก็คือไม่ใช่เป็น pattern เหมือนกับที่เราตรวจสุขภาพตามที่เราไปเห็นตามประกาศก็ตรวจ
เอ
fasting insulin
ครับ
ตรวจ HOMA ไอ อาร์ ตรวจ hemoglobin เอ วัน ซี แล้วก็ติด continuous glucose monitoring
อ่า
เพื่อที่จะให้คนคนนั้นรู้ว่าอาหารอะไรบ้าง
ครับ
ที่มีผลต่อน้ำตาลในเลือดแล้วก็อินซูลินของเขา
ที่นี่มีตรวจ ApoB ด้วยไหมครับ
มีครับซึ่งจริงเราจะตรวจหมดนะที่มีค่าน่าเชื่อถือแล้วเราตรวจหมด
อ่า หรือ แอล ดี แอล นี่มีแบบเขาเรียก subclass อ่า
small dense small dense แอล
small dense
ดี แอล มีฮะ อันนี้อยู่ใน functional เลย
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เราพอมาตรวจอันนี้เราตรวจ small dense แอล ดี แอล ให้ไปเลยครับ
อืมโอ้สุดยอดเลยครับ
แล้ว แล้วเราก็เอา functional health check มาบวกกับว่า cancer screening เบื้องต้น
อืม
ซึ่งเราพบว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปตรวจว่าเป็นมะเร็งส่วนไหนส่วนไหนแต่มันดูในเลือดก่อน แล้วก็เฟอริตินพวกนี้สามตัวนะครับที่จะตรวจเจอก่อนแต่ไม่ได้บอกเป็นมะเร็งเพราะว่าสามตัวเนี่ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งขึ้นหรือขึ้นหลายตัวเนี่ยก็ทำให้เราว่าเอ๊ะมีความเสี่ยงเนี่ยอาจจะมีมะเร็งที่ใดที่หนึ่ง
อืม ครับ indicator ครับ
หรืออาจจะมีโรคอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับมะเร็งหมอก็จะตรวจดูว่าเออเราเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง
อืม จริงๆผมอยากจะช่วยเนี่ยให้ท่านผอช่วยผลักดันให้พวกการตรวจพวกนี้อยู่ในประกันสังคมด้วยเพราะว่าประกันสังคมมันตรวจแค่แบบแต่แต่ผิวๆซึ่งหลายๆอย่างมันก็ต้องอัปเดตแล้วครับสมัยดึกดำบรรพ์นะครับ
ใช่ครับ
test ต่างๆอย่างพวก subclass แอล ดี แอล ก็ไม่ได้มีอยู่ในประกันสังคม
อือฮึ ไม่มีฮะ
ที่คนไทยทุกคนจะต้องตรวจแล้วที่นี่ต้องรอ สิบสี่ วันไหมครับหรือผลออกทันทีครับไอ้ subclass แอล ดี แอล เนี่ย
วันเดียวก็รู้ครับวิตามินดีเดี๋ยวนี้ก็ตรวจปั๊บรู้เลยฮะ
อืม
เพราะอย่างที่คุณท็อปรู้ว่าคนประเทศไทยแล้วก็คนส่วนใหญ่ขาดวิตามินดีเลยไม่รู้ตัวแล้ววิตามินดีเป็นสำคัญที่สุด
ส่วนใหญ่ อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นแค่วิตามินมันเป็นทั้งฮอร์โมนมันทั้งเป็นภูมิต้านทานในร่างกายเราการทานเนี่ยคืออย่างที่บอกว่าเราไม่ทานน้ำตาลอย่างเดียวมันมันแค่น้ำตาลอย่างเดียวเพราะการทานเนี่ยเราต้องรู้ว่าเออทานอะไรทานเมื่อไหร่ทานอย่างไร
อืม
สามอย่างต้องไปด้วยกันหมดทานอะไรก็อย่างที่คุณท็อปเราจะไม่ทานน้ำตาล
ครับแป้ง
เราจะไม่ทาน processing food มาก
ครับ
ultra processing food ไม่กินนะครับอีกอันหนึ่งก็คือนมนะนมก็ขึ้นกับแต่ละคนที่จะเชื่อแต่ว่านมก็คือแลคโตสนะครับแล้วก็ทานเมื่อไหร่ทานเมื่อไหร่ก็คือไม่ใช่ทานทั้งๆที่ไม่หิว
อ่ามันกระตุกอะไรนะ
อย่างเช่น
mTOR บ่อยไปไงครับ
ใช่ครับไอ้พวกนั้นจะไปเกี่ยวข้องกับจีนสามตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง longevity หรือทั้ง mTOR ทั้ง เอ เอ็ม พี เค แล้วก็ทั้ง sirtuin ก็ตัว
ครับ
sirtuin นี่สำคัญที่สุดเพราะมันเป็น epigenetic ที่ control ไม่ให้เราเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ที่ถูกทำลายและไม่มีการซ่อมแซมกลับมา epigenetic เป็นตัวซ่อมงั้นก็คือการทำ
อ่าซ่อมแซม อืม
ไอ เอฟ
ครับ
นะครับจะ ไอ เอฟ กี่ชั่วโมงก็ขึ้นกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับสุดท้ายก็คือทานอย่างไรก็คือ sequencing eating
ครับ
ก็คือว่าเริ่มต้นด้วยผักผลไม้
ไฟเบอร์
ไฟเบอร์
ครับ
ตามด้วยโปรตีนแล้วก็อย่ากลัวไขมันอย่ากลัวไขมันดี
Good fat
ใช่ถูกต้องเลยครับสุดท้ายถ้ายังไม่อิ่มก็ทาน complex คาร์โบไฮเดรตเช่นมันหวานเนี่ยมันเทศอย่างเงี้ยทานไปเลยครับหรือ sourdough อย่างเงี้ยครับทานไปเลย
คาร์โบไฮเดรต ครับ อืมแต่จริงๆต้องทานโปรตีนให้พอด้วยซ้ำซึ่งถ้าทานโปรตีนพอมันน่าจะอิ่มโดยที่ไม่ต้องไปถึงคาร์โบไฮเดรต
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า ร่างกายเราเนี่ยบอกแล้วห้าสิบครึ่งหนึ่งที่เป็นตัวเราคือโปรตีนกับไขโปรตีน
ครับ
อีกสิบกว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นไขมัน
อืม
ไขมันต้องมีนะครับเพราะร่างกายเราสมองนี่ไขมันทั้งนั้นฮะ
อ่าใช้อะไรฮอร์โมนก็
ฮอร์โมนก็ไขมัน
ไขมัน
อย่าขาดนะขาดแล้วเรื่องฮอร์โมนแปรปรวนเลย
ได้ครับโอ้วันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับก็ตื่นเต้นครับอีก สี่สิบห้า วันผลจะออกน่าจะเป็นที่แรกที่ตรวจโปรตีน
ครับ
proteomic อยากจะแนะนำครับทุกคนใครมีเวลาว่างก็มาตรวจกันที่จุฬารัตน์เก้าได้นะครับแทบจะมีครบทุกอย่าง multi-omic ตรวจตั้งแต่ ดี เอ็น เอ ยันไลฟ์สไตล์ที่เรียกว่า Epic ดี เอ็น เอ หรือ Epic Genome แล้วก็มีตรวจโปรตีน miss หรือ dysfunction ได้ด้วยนะครับที่เรียกว่า proteomic นะครับมาตรวจที่นี่เป็น one stop service ได้เลยแล้วก็ใครที่อายุเกินสิบแปดก็มาตรวจได้ยิ่งตรวจเร็วยิ่งดีเพื่อที่จะมาป้องกันนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณท่านผอมากเลยนะครับสำหรับความรู้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ